We are ready to take off.
ทุกๆครั้งที่เราได้เจอ ดวงตาของฉันก็จะไปอยู่
ทุกคนดูภาพมันสวยใช่ไหมแต่ว่าดูด้วยตาจริงอะคือมันสวยแบบสวยมากสวยยิ่งกว่าช่วงเวลามันไม่ได้นานเกินไม่ได้สั้นเกินอะแล้วก็รู้สึกว่าคุ้มค่าทุกนาทีที่อยู่ข้างบนเลยอะทุกคนอากาศดีมาก
ตรงที่เธอ นึกถึงที่ไรก็ได้แต่อมยิ้ม ไปจริงๆที่ฉันรู้สึกอยู่ตอนนี้
ปลอดภัย safety ดีมากอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเป็นอะไรที่แบบ once in a lifetime
ไม่เค ยได้
ควรที่จะต้องลองนะ
Hello, this is Prima.
Morning ค่ะทุกคนวันนี้นะคะ พริมจะมาเล่นพารามอเตอร์ที่เชียงใหม่ค่ะทุกคน เดี๋ยวจะพาไปดูกันนะคะว่าการขึ้นพารามอเตอร์ของพริมครั้งแรกจะเป็นยังไงบ้างนะคะ
We are ready to take off.
ทุกๆครั้งที่เราได้เจอ ดวงตาของฉันก็จะไปหยุดตรงที่เธอ นึกถึงที่ไรก็ได้แต่อมยิ้ม นี่ไม่ได้ฝันไปจริงๆ ที่ฉันรู้สึกอยู่ตอนนี้ ไม่เคยได้รู้เลยว่าฉันเป็นอะไร ไม่เหมือนอย่างที่เคยตั้งแต่เธอ ได้เข้ามาทำให้ฉัน ลอยไป บนฟ้า อยากจับมือเธอแล้วบินไปอวกาศ อยากอยู่กับเธอจนฉันแทบใจจะขาด ไม่มีใครคนอื่น มีแค่แรงดึงดูด จากคนที่ทำให้ใจอ่อนไหวอยากจับมือเธอแล้วบินไปอวกาศ อยากอยู่กับเธอถึงแม้ไม่มีอากาศหายใจ ไม่มีใครคนอื่น มีแค่แรงดึงดูด จากคนที่ทำให้ใจอ่อนไหว ทุกๆครั้งที่เราสบตา ก็เหมือนท้องฟ้าที่มืดมัวค่อยๆหายไป Oh baby ฉันวุ่นวายนะหัวใจ ไม่นึกไม่ฝันเลยจริงๆ ที่ฉันรู้สึกอยู่ตอนนี้ ไม่เคยได้รู้เลยว่าฉันเป็นอะไร ไม่เหมือนอย่างที่เคยตั้งแต่เธอ ได้เข้ามาทำให้ฉันลอยไปบนฟ้า อยากจับมือเธอแล้วบินไปอวกาศ อยากอยู่กับเธอจนฉันแทบใจจะขาด ไม่มีใครคนอื่น มีแค่แรงดึงดูด จากคนที่ทำให้ใจอ่อนไหวอยากจับมือเธอแล้วบินไปอวกาศ อยากอยู่กับเธอถึงแม้ไม่มีอากาศหายใจ ไม่มีใครคนอื่น มีแค่แรงดึงดูด จากคนที่ทำให้ฉันอ่อนไหวจากเธอที่ทำให้ฉันหวั่นไหว
ลงมาแล้วจ้าทุกคนจะบอกว่ามันสวยสวยมาก สวยมากแบบสวยแบบจริงๆอ่ะแบบคุ้มค่ามากที่แบบตื่นเช้ามาคุ้มค่าแบบทุกนาทีที่แบบขึ้นไปอยู่บนนั้นนะคะแล้วก็คือแบบปลอดภัยมากรู้สึกปลอดภัยมากไม่มีอะไรแบบน่ากลัวเลยนี่นะคะ เรามาบินที่ฟันฟลายนะคะ สนุกมากเลยทุกคน เราขึ้นไปพารามอเตอร์ประมาณ 15-20 นาที แล้วก็บวกกับจ้างตากล้องขึ้นไปถ่ายด้วย แล้วก็รวมถึงเขาจะเตรียม GoPro ไปให้เราถ่ายวิดีโอตอนที่เราแบบกำลังบินอยู่ด้วยนะคะทุกคนก็ แบบทุกคนดูภาพมันสวยใช่ไหมแต่ว่าดูด้วยตาจริงอะคือมันสวยแบบสวยมากสวยยิ่งกว่าคือแบบมันเวลาช่วงเวลามันไม่แบบไม่ได้นานเกินไม่ได้สั้นเกินอะแล้วก็รู้สึกว่าแบบคุ้มค่าทุกนาทีที่อยู่ข้างบนเลยอะทุกคนอากาศดีมากแล้วก็แนะนำมากๆให้มาช่วงเช้าพิมแบบ รถไปรับตั้งแต่ตี 5:20นะคะแล้วก็คือออกมาถึงที่นี่ประมาณ 6:30อะไรประมาณเนี้ยแล้วก็พี่ๆนักบินเขาก็เลยบอกว่ารีบๆขึ้นเลยเราจะได้ทันแบบแสงเช้าแล้วก็มีหมอกตอนเช้าพอดีคือเป็นอะไรที่แบบ Unseen Thailand มากๆแล้วก็แบบการบินของเขาก็คือมีครูอยู่ข้างหลังก็คือ professional มากๆนะคะทุกคนแบบไม่ต้องเป็นห่วงเลยทุกอย่างก็คือแบบว่าปลอดภัย safety ดีมากอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเป็นอะไรที่แบบ once in a lifetime ควรที่จะต้องลองนะคือถ้าเปรียบเทียบกับการที่ไปขึ้นบอลลูนที่คาปาโดเกียที่ตุรกีนะที่นี่ก็คือไม่แพ้กันเลยนะคะก็ถ้าใครที่ไม่กลัวความสูงนะพิมแนะนำมากๆกิจกรรมนี้มาเล่นพารามอเตอร์ที่ Fun Fly นะคะก็คือดีแน่นอนทุกคนดีมากๆดีมากๆเดี๋ยวจะแปะภาพนิ่งไว้ให้ดูด้วยนะคะพิมชอบมากเลยแบบขึ้นไปทุกคนจะสามารถเห็นได้ว่าพิมไม่สามารถหยุดยิ้มได้เลยเว้ยทุกคนแล้วเราสามารถแบบเห็นวิว360องศาแล้วจังหวะที่มันแบบผ่าหมอกผ่าแบบภูเขาผ่าน้ำผ่าแบบ คือวิวมันแบบมันดีมากเลยอะ moment นั้นอะไรเงี้ยทุกคนหวังว่าแบบเก็บภาพมาให้ดูกันนะคะสำหรับใครที่แบบไม่กล้าขึ้นที่สูงอะไรอย่างเงี้ยก็หวังว่าจะชอบกันกับบรรยากาศสวยๆแบบนี้นะคะที่เชียงใหม่ค่ะทุกคน เดี๋ยวพวกเรื่องราคาเดี๋ยวพิมจะทิ้งไว้ใน description แล้วกันเนาะโอเคค่ะ เบลตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกัน
คลองแม่ข่าค่ะ
เอ้ย จังหวัดอะไรคะ
เชียงใหม่ค่ะ
ค่ะ มาเดินแล้วเป็นยังไงบ้าง รู้สึกว่าเป็นยังไงบ้าง
สนุกมากค่ะไปค่ะ
<laughs>
มันยังไม่เปิด
เบสล่ะคะ มันยังไม่เป
มันยังไม่เปิิ
ด
ด มันยังกำลังทำอยู่ น่าจะเตรียมแบบปีใหม่อะไรเงี้ยแบบสิ้นปี
เออ แต่ถ้าเรามาแบบเดินเล่นถ่ายรูปก็โอเคอยู่ แต่ว่าพวกร้านค้าก็ยังแบบเปิดไม่เยอะมากนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งเช็คอินละกันแบบว่ามาเดินเล่นถ่ายรูป ร้านนี้ก็เป็นร้านประจำเลยเพราะว่าพิมชอบ pattern เสื้อผ้าของร้านเขามากมีความแบบโทนเกาหลีเกาใจแล้วก็แบบ cutting ดีทุกคนถ้ามาเชียงใหม่ก็อยากให้แวะมาดูนะคะ เจอกันใหม่ทริปหน้านะคะ Hello, this is Prima.